ยังไม่มี
เปิดบาร์โฮสทอมแม่งเลย
ก็ฉันเคยคบทอมมาก่อนแล้วฉันมีความสุขเธอและอย่างผู้หญิงเหมือนกันไม่มีอะไรเสียหายเข้าใจป่ะ
มันช้ำจากผู้ชายมาเยอะ
ไม่ว่าเขาจะเจออะไรมา
อืม
ถ้าเขาเข้ามาเราจะทำให้เขามีความสุขเอง
นี่
ช่วงที่บาร์โฮสจากที่เราเคยติดบาร์โฮสผู้ชาย
อ่าฮะ
นี่ก็เป็นหนึ่งในลูกค้าบาร์โฮสผู้ชายอยู่ดี
เธอก็เป็นหนึ่งในบาร์โฮสผู้ชายเหมือนกันเธอก็ไปกับฉันมดดำ
วันดีคืนดี
ไปด้วยกันไป
ไปด้วยกัน
โทรศัพท์มาวันอาทิตย์งอนกูด้วย
แล้วไปกี่ดื่ม
งดมึงต้องมาร้านกูเดี๋ยวนี้นะ ดูนะฮะเศร้าๆอยู่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
อ่า ครับผม
จริงๆเคยรู้ไหมแม่งไอ้ผู้ชายทำให้เราเจ็บมีแฟนทอมเลย
ใช่
ทุกวันที่มีแล้ว
ยังไม่มี
เปิดบาร์โฮสทอมแม่งเลย6 เดือนที่เศร้าๆเศร้าๆจนเป็นธุรกิจ
ครับ
วันนี้ขนน้องๆจากบาร์โฮสมาด้วยขอต้อนรับน้องๆทุกคนฮะ
สวัสดีครับคุณแม่ด้วยพี่แม่ด้วยสวัสดีน้องๆด้วย
แล้วสวัสดีคุณแม่
อ่า
สวัสดี
นะฮะ
ร้านเลยนะ Only Friends
มา ร้าน Only Friends Bangkok ค่ะ
OnlyFans อยู่ตรงไหนนะครับพี่แอ
อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลนวเวชถนนอะไรคะ
ประเสริฐมนูกิจ
ประเสริฐมนุกิจอ๋
อ๋
ประเสริฐมนูกิจ
อ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อย่านนั้น
ใช่ค่ะ
นึกยังไงมาเปิดเอาจริงๆนะ เมื่อกี้นี่ขนาดคุณช่อกับวิบูลย์ยังบอกอุ้ย
เมื่อกี้พี่ปุ่นกับน้องช่อ
เปิดโลกทัศน์
พี่ปุ่นน้องช่อมองไปเขานึกว่าเป็นผู้ชายจริงๆคือสาวหล่อค่ะอันนี้เป็นทอมนะเป็นผู้หญิงเหมือนกันค่ะสาวหล่อหมดเลย
ตกใจ
โอ้โห
ทั้งร้านเลยค่ะ
ทั้งร้านมีกี่คนตอนนี้
อู้เยอะเนาะ
กี่คน
แล้วแต่แท็กค่ะ
40-50 คน รวมทอมได้ 40-50 คนเลยอะ
แล้วแต่แท็กค่ะแท็กหนึ่งก็ 40-50 คนแล้วแต่ยิ่งช่วง
โอ้ ค่ะ
อืม
ปาร์ตี้เนี่ยเยอะมากอย่างวันเกิดเราเนี่ยเดี๋ยวปาร์ตี้แล้ว10 สิงหาเนี่ยเต็มร้านเลยค่ะ
ทำไมเธออยู่ดีๆเธอถึงอยากมาทำเกี่ยวกับบาร์ทอม
ก็ฉันเคยคบทอมมาก่อนแล้วฉันมีความสุขเธอและอย่างผู้หญิงเหมือนกันไม่มีอะไรเสียหายเข้าใจป่ะ
มันช้ำจากผู้ชายมาเยอะ
นั่นหมายความว่าพี่เอหลังจากนี้
หรือยังไงเอ๊ หรือเพิ่งมาได้สติตอนประจำเดือนจะหมด
หมดไปแล้วมันจำนวนหมดแล้ว
เอาหมดไปแล้ว
ไม่เหมือนรู้สึกว่ามันอยู่ใน safe zone มาพี่
safe zone มา safe zone รู้สึกดี
ใช่ไหมมีความอบอุ่น
พี่เมื่อก่อนคบทอมเหรอ
คบ
กี่ปีคบกี่ปี
9 ปีกับ8 ปี
ข้ออ้างไปงั้นแหละ
นะ เฮ้ยจริงๆ
แต่ความจริงฉันรู้จักกันหลอดมา20-30 ปีก็มีผู้ชายเด็กมาตลอด
ผู้ชายก็ผู้ชายอันนี้ทอมก็
สลับไป
แต่ก็โอเคมันก็ควรจะสำเนียกค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะอะไรรู้ไหมคะมัน3
เคยคบมา ไม่ สำเร็จ
40 40 ปีมันไม่เคย success กับผู้ชาย
อ่า
มันก็ต้องหาสักคนที่อยู่ข้างๆแล้วเรามีความสุข
ใช่
วันนี้ก็เลยเอาเว้ยช่วงที่บาร์โฮสจากที่เราเคยติดบาร์โฮสผู้ชาย
อ่าฮะ
นี่ก็เป็นหนึ่งในลูกค้าบาร์โฮสผู้ชายอยู่ดีๆ
เธอก็เป็นหนึ่งในบาร์โฮสผู้ชายเหมือนกันเธอก็ไปกับฉันมดดำ
วันดีคืนดี
ไปด้วยกันไป
ไปด้วยกัน
โทรศัพท์มาวันอาทิตย์งอนกูด้วย
แล้วไปกี่ดื่ม
งดมึงต้องมาร้านกูเดี๋ยวนี้นะเย่มึงจะกูไปยังไงอ่ะกูชอบผู้ชายมึงเนี้ยกูไปบาร์ต้องไม่ได้
เออ โอ้คนเรา
แล้วอีกอย่างที่สองปากกูเบี้ยวอยู่
ใช่จริงๆวันนั้นอ่ะ
โอ้
ก็บอกเอางี้มึงยกมาที่รายการกูแล้วกันง่ายกว่า
อ่า มดยังไม่เคยไปร้านนี้
ยัง
ยังไม่เคยไปด้วย
แนะนำหน่อยแต่ละคนชื่ออะไรกันบ้างเรียนที่ไหนอะไรทำไมถึงมาเริ่ม
อ่ะ
ฝั่งนี้เลย
ทำงาน
เริ่มแรกเลยไปเลย
อ่าฮะ
ชื่อหวานค่ะ
ชื่อหวานต้องมองกล้องมองกล้องแนะนำหน่อยเออ
พูดดังๆเลยลูก
ชื่อหวานค่ะ
ชื่อหว
น้อง
ฮะ
ชื่อหวาน
าน
หวาน
ค่ะ
หวานต่อคืนเคยได้รายได้สูงสุดเท่าไหร่
กี่ก็ต้องกี่ดื่มกี่ดื่ม
กี่ดื่มก็ได้เป็น drink
เขาเรียกว่า
ดื่มเป็นดื่มเป็นดื่มใช่เหมือนกัน
เหมือนบาร์โฮสที่พี่ไปเที่ยวอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โห
60 ดื่มอย่างที่พี่ไปล่าสุดบาร์โฮสเอ้ชุติมาพาพี่ไปเนี่ย
อ่าฮะ
นะมีน้องคนหนึ่ง
อืม
ซื้อเบนซ์ให้เลยค่ะ
โอ้ใช่
ใช่
ซื้อเบนซ์เป็นของขวัญรถเบนซ์คันใหญ่ๆรถเบนซ์คันใหญ่ๆหน่อยเอ๊เนาะ
คือมีคนซื้อเบนให้น้องเลย
ใช่คันใหญ่ให้เบนซ์ไปเลย
รถเบนซ์คันใหญ่ๆซื้อให้เลย
โอ้
3.4 ล้าน
วันนั้นเลยเหรอ
ถูก ฮะ
3.4 ล้าน
วันนั้นแหละ
แล้วคนนั้นอีหอม
ให้อีก 400ดื่ม
อ่ะมึงไปกับอีหอมมาเหรอ
<laughs> ไปกับอีหอมไอหอมชอบมาก
ดูดูดูติ๊กดู
เออ
อ๋อ
TikTok เขารีวิว
เขาซื้อจริงๆของหนู
ตดก็คือคน top เลย
ใช่
เคยมีใครเอาอะไรมาให้แบบขนาดนี้แบบบ้านรถอะไรอย่างนี้
ยัง
ยังเลยใช้ใหม่ด้วยใช้ใหม่ด้วย
อ่าฮะ
ยังค่ะ
ยังค่ะ
ก็คือแบบมากสุดก็คือ50ดื่ม
ยังเลย
อ่า
นะคะ
ครับ
คุณสมบัติพิเศษของเราหวานคืออะไร
เอวหวานค่ะ
เอวหว
ไอ้หวาน
เอวหวาน
าน
นี่
ใช่เอวหวานจริง
อ๋อถ้ามาเจอเต้นแบบน้องหวานนี่เรียบร้อยเลย
เอวหว
เอวหวาน
เอ
าน
นี
วหวานนี่ผู้หญิงมานั่งรอมานั่งเฝ้าเลยนะเธอ
่ เนี่ยเหรอ
จริงเหรอ
เป็นเรื่องเวลาวเลยนะมาร้องไห้ไอ้นี่ก็แบบว่าลูกค้ารอไงร้องไห้บอกเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์แล้วก็กลับไปก่อน
เออน่ารักน่ารักน่ารัก <laughs> หรอต้องชิงก่อนเออเอวหวานเนาะ
เอวหวาน
มีคนมาติดจริงๆ
ติดจริงๆอ่ะเนี่ยดูตัวโดนเนี่ยตัวตึงอีกคนนึงเนี่ย
อีกคนนึงแนะนำตัวเองหน่อยลูก
สวัสดีค่ะชื่อดอลล่าร์
ดอลลาร์
ดอลล่าดอลล่า
ดอลลาร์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 
ดอลลาร์
คุณสมบัติพิเศษดอลลาร์คือ
ได้หมดค่ะสดชื่น
ได้หมดถ้าสดชื่น
ถ้าสดชื่น
ดอลล่าก่อนมาอยู่บาร์ที่เคยทำงานอะไรมาก่อน
เมื่อก่อนเคยอยู่ร้านกาแฟค่ะ
ทำกาแฟ
บาริสต้า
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 อ๋
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้ววันหนึ่ง
อ
บาริสต้า
คือยังไงอยู่ดีเขาบอกเอาละวันที่เราเปิดบาร์โฮสทอมกัน นึกยังไงอยากจะมาหน้าที่เราต้องในแต่ละวันต้องทำอะไรบ้างลูก
ก็ดูแลลูกค้าลูกค้าเข้ามาก็จะดูแลลูกค้าไม่ว่าเขาจะเจออะไรมาถ้าเขาเข้ามาเราจะทำให้เขามีความสุขเอง
อืม นี
หน้าที่เราจะทำให้เขามีความสุขเอง
่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะทุกข์มาจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะทำให้เขามีความสุข
ใช่ค่ะ
นั่นคือหน้าที่ของเรามีแค่นั้น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราเคยหลงรักลูกค้าไหม อ่ะหัวเราะ
เอ้ยแสดงว่าเคยยิ้มแบบนี้แสดงว่าเคย
ดอลลาร์น่าจะเยอะ <laughs> เคยไหมลูก
เพราะว่าผู้ชายอ่ะสมมติอย่างผู้ชายอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
สมมติบาร์โฮสผู้ชายพี่เคยถามเด็กอ่ะที่ตัวฮอตที่แบบได้เงินเดือนเดือนละเป็นล้านๆอ่ะ
อืม
บอกพี่มด มันเคยด่าฉันกลับไปเลยว่าพี่อย่ามาหลงรักอะไรกับพวกผมเลย
นี่
เพราะผมไม่มีความรักกับใครทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อ
โอ้ตั้งปณิธานไว้แบบนี้
คือมันสอนฉันเลยอ่ะเนาะ
ตั้งไว้แบบนี้
อ๋อ
ใช่ใช่
ตอนนั้นเหมือนโดนเด็กตบหน้าพี่อย่ามาทุ่มเทกับหรือมารักกับพวกผมผมไม่มีสิทธิ์รักไม่มีใครรักพวกผมได้หรอกเพราะผมรัก
อ๋อ รักมันนี่
เงิน
แล้วก็ทำงานกลางคืนด้วยค่ะ
ถูก
ถูกต้อง
ไม่มีเวลา
อย่างน้องเองเคยหลงรักลูกค้าไหมลูก
เคยค่ะเคยเคยเคย
แล้วทำยังไงลูก
ร้องไห้สิคะเรืออะไร
แล้ว
ไม่เหลือ
แล้วบอกเขาไหมบอกเขาไหมแต่เราเก็บไว้ในใจไหมหรือว่าเราบอกเขา
คบกันเลย
คบกันเลย
อ๋อคบกันเลย
แต่เลิกกันไปแล้วแต่เลิกกันไปแล้ว
แต่สุดท้ายมันก็ต้องเลิกอยู่ดีอ๋อร้องไห้
ใช่ค่ะใช่
มีไหมลูกอย่างเบาว่าผู้ชายจะต้องทำให้เขารักเราหลงเราอยู่กับเรานานๆเพื่อที่เราจะได้ดื่มต่อเนื่อง
อืมอืม
แล้วแต่วิธีของคน
วิธีของหนูเป็นยังไง
เยอะ
หนูสายอ้อนหนูสายอ้อนหนูสายอ้อน
อ๋อหนูสายอ้อน
อาสายอ้อนอ๋
เขาใส่อ้อนใส่
สาย
หนู
อ้อน
อ
สายอ้อน
อ่าฮะ
อันนี้ใส่นัวอันนี้ใส่นัว
เอานี่
อะไรนะเอ๊
ใส่นัวใส่นัวเนี่ยใส่นัว
อ๋อถึงเนื้อถึงตัว
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ถึงนึงตัวเนี่ยชื่ออะไรชื่ออะไร
เออ
ชื่อคิรินครับ
เอ๊บอกสายนัว
ฮะ
จริงใส่นัวจริง
คิริน
ชื่อ
ชื่อคิรินครับ
คิรินคุณสมบัติของคิรินคือ
คิริน
นัวหมดสดชื่นครับ
นัวหมดสดชื่น
หนูหมดไม่สนลูกใคร
คิรินปลาหมึกแล้ว
ใช่
นี่ปากว่ามือถึงง่ายๆคิริน
แล้ว ผู้หญิงไหนที่ชอบนัวนะชอบอยู่กับคิริน นี่ล่าสุดได้แหวนเพชรมาแล้วจ้าเธอนี่นี่
อ๋อ นี่เขาให้หรือว่าลูกนะคิริน
เออ
เขาส่งไปรษณีย์มาให้
โอ้โห
ส่งมาให้ถึงร้านเลย
เขาส่งไปรษณีย์มาให้
ส่งแหวนเพชรมาให้เลย
ใช่ ใช่
เออสุดๆนะฮะน่ารักคิ
โอ้โห
ยังไง
รินก็น่ารัก
ก็คือเขาส่งมาให้ที่ร้านเลยตอนนั้นกำลังซ้อมเต้นอยู่ครับที่ร้านแล้วเขาก็ส่งมาให้แล้วทีนี้พี่เอก็บอกเอ้ยคิรินคิรินมีกล่องแบบมาให้มีพัสดุมาให้แกะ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 อะพอแกะไปก็เป็นแหวนเพชรครับ
แล้วก็มีการ์ดเขียนนู่นนี่นั่นนู่นเยอะอย่างเยอะอย่าง
ใช่
หวานหวาน
อ่ะ
วันหนึ่งเคยมีคนมาทุ่มดิ้งให้หนูมากสุดเท่าไหร่ลูก
วันหนึ่งประมาณ120ครับ
โอ้โห
120 ดื่ม
อ่าฮะ
ใช่
อืม
100ดื่มก็ 18,000
นี่เพิ่งเปิดใช่ไหม
เพิ่งเปิดได้แค่3
อืม
เดือนค่ะ
36,000เกือบ 40,000
เพิ่งเปิด3 เดือน
อืม
รอ
ร้านอื่นเขาเปิดกัน
อืม
7-8 ปีแล้วร้านเราเพิ่งเปิดแบบแกะกล่องกันเลยเด็กบางคนไม่เคยทำด้วยไม่เคยทำด้านนี้เลยแล้วก็มาทำ
อืม
ก่อนหน้าที่ทำมาหากินอะไรมาก่อน
จบวิศวะมาครับ
อะไรนะ
จบวิศวะมา
คิรินวิศวะ
จบวิศวะ
เคมีพี่
ใช่
แล้วก็ทำ project manager ตอนนี้ก็ยังทำ project manager อยู่
ทุกวันคือตอนเช้าหนูก็ไปเป็น project manager หนูก็ไปเป็นวิศวะสิ่งที่หนูเรียนมา
อ อกแบบไป
ใช่ คือจริงๆแล้วคืออันเนี้ยหนูรับเป็นงานมือปืน ในทางวิศวะเขาจะเรียกว่ามือปืน ก็คือ project manager ใช่เป็น
รับเป็น จ็อบ รับเป็นจ็อบ
job เราไม่จำเป็นต้องเข้างานทุกวัน
อ่า
แต่เวลาที่งานมีปัญหาหรือมีประชุมเราจะต้องเข้าไปบีฟงานกับเขา
อ๋อโอ
ใช่
ตอนอันนี้ก็คือเป็นงานเสริมของหนู
เค
ใช่ค่ะตรงนี้เป็นงานเสริม
แต่กลายเป็นรายได้มันมากกว่างานหลัก
ใช่ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่เรื่องจริง
วิศวะกลายเป็นงานเสริมแล้วป่ะตอนนี้
ใช่ตอนนี้วิศวะเหมือนงานเสริมไปแล้วค่ะ
พอยไปเที่ยวบาร์โฮสไหมเนี่ย
อันนี้เป็นงานหลัก
ไปไหมอย่างเงี้ย ไปไหม
เมื่อกี้เห็นยืนส่องกับบิ๊กอยู่นะ
อ่า อ่า
ไปไหม
เออยังไง
อ่า
อย่าหนีไปนะอีพอยเดี๋ยวก่อน
อันนี้
อีกหนึ่งคน
คิรินผ่านมาเจอครับ
สวัสดีค่ะชื่อน้องฟีนค่ะ
น้อง
ฮะ
น้องฟรีน
ฟรีน
ยังไง
คุณสมบัติน้องฟรีนคือ
เต้นน้ำหน้าไป
พูดใส่ไมค์ลูกพูดใส่ไมค์
เต้นอะไรเต้นอะไรลูก
เต้นเต้นน้ำหน้าค่ะ
เต้น
เต้นนำหน้า
เต้นนำหน้า
นำหน้า
เต้นมาก่อนเลยค่ะ
โอเค
จริงๆแล้วก่อนที่มาทำที่นี่ทำงานที่ไหนมาก่อน
ก็เป็นบาริสต้าเหมือนกันค่ะ
ส่วนใหญ่ชงกาแฟเนาะ
ใช่
มันมีศิลปะเนาะในการชงกาแฟ
ใช่ค่ะ หนูชอบแต่ว่าแบบ รายได้มันก็
มันไม่พอ
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบเพื่อนชวนแล้วก็มาทำงานแบบนี้
มีใครเคยเป็นหมอใครเคยเป็นพยาบาลมาก่อนมีไหม
ทำอาชีพแล้วนี่
เคยเป็นอะไร
เคยเป็นพนักงานราชการครับ
ทำอะไร แล้วออกยัง
ออกเลย
ออกเลย
ออกเลยจริง
เมื่อก่อนทำอะไรมาก่อน
เป็นพนักงานราชการอยู่ที่แขวงทางหลวงบึงกาฬครับ
อ๋อ
ใช่ออกเลย
ค่ะแล้วก็ออกเลย
ออกเลยครับ
ทำไมอ่ะมันเงินไม่พอใช้
มีส่วนครับ เพราะว่าเราเป็นแค่พนักงานชั่วคราวเองครับไม่ใช่ พนักงานใช่ครับ
น้องๆทั้งหมดในนี้นี่มีใครพี่เอคนมีแบบชวนมามีในนี้ไหมที่พี่เอแบบชวนมาทำอะไรเงี้ย
เขาก็มาสมัครกันเอง
มาเองเลย
ใช่ค่ะ
มีอาชีพอะไรแปลกๆอีก
อันนี้ก็เป็นเด็กเสิร์ฟก่อนน้องบิวมาจากเด็กเสิร์ฟแล้วก็เด็กเสิร์ฟในร้านนะทุกคนก็พูดว่าทำไมเป็นเด็กเสิร์ฟไม่เป็น host เดี๋ยวคนพี่หนูยังไม่ค่อยเข้าใจหนูลองงานก่อนหลังจากนั้นมาเป็น
ยังไงนะตอนแรกหนู
พูดใส่ไหมลูก
เดี๋ยวขออนุญาตถามเด็กเสิร์ฟกับเด็ก host มันต่างกันยังไงลูก
รายได้ก็ต่างกันแล้ว
ใช่รายได้ต่างกันแล้วก็ความเหนื่อย
หน้าที่ก็ต่างกันแล้ว
ใช่เด็กเสิร์ฟเหนื่อยกว่า
หน้าที่จริง ๆ คือในแต่ละวันแขกเดินเข้ามาปุ๊บหน้าที่ของคุณคือจะต้อง
ต้อนรับ
ทำให้เขาหายทุกข์
ใช่
ร้องไห้อกหักมาก็ต้องทำให้เขาหายทุกข์
ใช่ค่ะ
ทิชชู่ต้อง standby
standby ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
คนถือว่าถ้าเขาทุกข์มาเราต้องฟังเขาถามเขาเกิดอะไรพี่อะไรอย่างเงี้ย
ลูกค้าถ้าลูกค้าจีนอ่ะเขาบอกตอนนี้ลูกค้าจีนกำลังจะเข้ามาแล้ว
ใช่
มีไหมลูก
มีค่ะ
ยังไง
เจอมาแล้ว
เป็นยังไง
ก็แบบ ตอนแรกก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็เขามาปรับทุกข์ คือทิชชู่สองกล่องคือก็ยังเอาไม่พอใช่ค่ะ
เขาพูดภาษาไทยได้เหรอ
เขาพูดได้นิดหน่อยค่ะ
แล้วสื่อสารยังไงน้อง
สื่อสารกันยังไงอ่ะ
ส่วนใช่ส่วนมากก็อังกฤษใช่อังกฤษ
Google Translate เนี่ย
ใช่
เขาใช้ Google Translate นี่แหละ
ถ้าเห็นนั่งในร้านแล้วก็ฟังกันนี่ไม่ต้องห่วง
ก็แสดงว่าเขาก็จะพิมพ์ให้เรา
ใช่ค่ะคือเขาจะพิมพ์ให้เราเราก็ส่งให้เขาดูแล้วเขาก็จะพิมพ์เครื่องเขาแล้วเขาก็ส่งให้เราดู
คุยกันรู้เรื่อง
นั่นคือวิธีการติดต่อ
ใช่
แล้วรักระยะไกลๆล่ะมีกับเขาบ้างไหม
มีรัก
มีไหมใครเคยมีรัก
แฟนอยู่ไกลๆแฟนอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
คือแบบว่ามีลูกค้ามาแบบอยู่กับเราแล้วก็ขอคุยต่ออะไรเงี้ย
เพิ่งเปิด3 เดือนก็จะมีน้องบางคนอย่างเงี้ยคือน้องส่วนใหญ่ทำงานแล้วก็เก็บเงินเลี้ยงครอบครัวอย่างเงี้ยอย่างอันปันเนี่ยเก็บขวดเก็บอะไรกับคุณแม่นะก่อนมาทำงานนี่เรื่องจริงนะ
ยังไงกัน
สวัสดีครับ
น้องเอาไมค์ไป
น้องอันปันเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อันปัน
อันปันค่ะ
เล่าสิลูกเล่า
ใครตั้งให้ใครตั้งให้
อันนี้คือมาตั้งนานแล้วค่ะอันปัน
แต่ว่าชีวิตของหนูยังไง
ก็หนูถ้าสมมติ host เนี่ยคือมันก็มีรายได้มากขึ้น แต่ว่าหนูอ่ะพอหลังจากเลิกงานเนี่ยหนูจะไปเก็บขวดกับแม่เก็บของเก่าไปขาย
ทุกวันนี้ยังทำอยู่
ทำค่ะ เพราะว่าหนูส่งน้องเรียนแล้วก็แม่ก็ป่วยเป็นมะเร็งมดลูก ทำทุกอย่างหนูก็คืองานตรงนี้มันไม่ใช่แค่เลี้ยงแค่ตัวหนูเอาไปเลี้ยงครอบครัวได้ด้วยใช่
ทุกคนเลย
ถามจริงๆวันเนี้ย เขาบอกว่าทำงาน host เราจะต้องห้ามมีความรักจริงไหม มาต่างจาก host ผู้ชายไม่ห้ามแบบ รักลูกค้าห้ามมีความรักมันคืออาชีพอะจริงไหม
ไหนเพิ่งตอบซิมันจริงไหม
จริงไหม
ก็มีส่วนนะคะ คือถ้าสมมติว่าเป็นลูกค้าเขาเคยมาเที่ยวแบบนี้พอเราไปคบกับเขาเขาก็ชอบเที่ยวแบบนี้อยู่ดี แล้วความหึงหวงมันก็มีถ้าเขายังคบกับเราแล้วเขามาเที่ยว host อีกเราก็หึงเขาอยู่ดี
แล้วถ้าเกิดว่าเรามีแฟนอยู่แล้วเรามาทำงาน host แบบเนี้ยแฟนหึงไหม
ก็มีบ้างนะคะแต่ว่ามันจะมี บางทีเรามีผู้หญิงแฟนทำงานกลางคืนเหมือนกันเขาก็จะเข้าใจเรามากกว่าคนทำงานกลางวันนะคะ
นี่ก็คือปรากฏการณ์ใหม่เห็นไหมฮะปกติเราเห็นหลังๆเนี่ยรายการออนไลน์ทุกรายการต้องไปบาร์โฮสผู้ชาย ฉันก็เลยยกบาร์โฮสของเอ้ชุติมามาแฉเลย
ไม่แต่เขาบอกว่าพี่เอมีแบบสาวสองก็นิยมเที่ยว
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
มีสาวสองชอบเยอะมากเลยน้องๆเนี่ยหลงกันเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะสาวสองเล่าซิใครมีสาวสองชอบบ้างลูก
ไป
เลย
หนูสเปคเกย์สเปคสาวสองมากเลยเนี่ย
เหรอก็คือมันมาหาดอลลาร์บ่อยเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีค่ะมี
สายหวานชอบหน้าหวานๆอย่างเงี้ยค่ะส่วนมาก
แล้วผู้ชายมาจีบจริงๆก็มี
มีค่ะ
ผู้ชายมาที่ร้านแล้วก็มาจีบจริงๆ
มีค่ะมีค่ะสมมติจะเป็นข้าราชการ
ผู้ชายมาได้นะคะเดี๋ยวบอกกันว่าผู้ชายมาได้แต่ว่าต้องมากับเพื่อนสาวเพื่อนผู้หญิง
ต้อง
มีคนคือไม่ใช่ว่าผู้ชายมาหนวด
เคิร์ฟมาไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ต้องมีเพื่อนมา
ต้องมีเพื่อนผู้หญิงพามาเพื่อนเกย์พามาถึงจะให้เข้าร้านได้ไม่ใช่มากันเป็นกลุ่มก้อน12คน10คนแล้วเดินเข้ามาแบบหนวดเฟิร์มเงี้ยไม่ให้เข้าร้าน
กฎร้านเธอห้ามอะไรบ้างเธอไหนฉันเล่าได้ฉันฟัง
กฎร้านคือห้ามผู้ชายมาโดยที่แบบไม่มีเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนเกย์พาเข้ามา
โอเค
ข้อที่2คือห้ามเล่นยาเสพติดค่ะยาเสพติดห้ามเลยนะคะข้อที่3คือพยายามนะคะอย่าแบบคืออะไรอ่ะอย่ารักลูกค้าแบบพยายามแบบว่าดูแลลูกค้าได้แต่อย่าให้ใจกันเพราะให้ใจมากๆมันจะเกิดปัญหาไงสมมติว่าเอานี้ก็รักคนนี้ก็รักแล้วลูกค้าก็จะมา
เดี๋ยวงานมันจะไม่เป็นงานจะเสียงานซะ
แล้วเด็กก็จะอึดอัดลูกค้าก็อึดอัดก็พยายามแบบว่าดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด
แน่นอนอันนี้แหละคือ host อย่างที่ไอ้พออยู่ดีพอจะเดินเข้าไปร้านเธออย่างเงี้ยมาคนเดียวไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อคนเดียวอย่างเงี้ยได้แต่ถ้ามาเป็นเยอะๆผู้ชายกอดคอไม่ได้
ที่มากันเป็นกลุ่มเงี้ยไม่ได้
ใช่ไม่ได้
โอเค
แต่ถ้าในกลุ่มมีเพื่อนผู้หญิง
เอาได้เพื่อนเกย์พามาได้
มาจอยได้
ได้ผู้ชายไปร้านเราเยอะนะเยอะมาก
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD